สวัสดีครับ ผมเจรถตู้ลพบุรีนะครับ วันนี้มีรถมารีวิว นะครับ เข้าใหม่รถตู้ commuter ปี 2012 นะครับ ป้ายฟ้า นะครับ ตาย้อยแท้ ไปดูรอบคันกันครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้ บอดี้สวยมากนะครับ มีร่องรอย เล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ควรจะเอาไปเก็บนะฮะรถสีเดิม นะครับ รถตู้คันนี้ปี 2012 นะครับ เป็นเครื่อง 2005 2KD นะครับ บอดี้บาง เดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมเลยไม่เคยเก็บสีมานะครับ ดูซอกหน้านะครับ ซอกหน้านี่ไม่มีชนนะครับน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับ ตามสไตล์ ไม่รถคันนี้วิ่งอยู่ 260,000 นะครับ บอดี้เดิมภายในก็เดิมนะครับ เครื่องเสียงมีฟังนะครับ มีตู้ซับมีทีวี หลังคาเดิมนะครับ เบาะอันนี้เป็นเบาะ เดิม3แถว นะครับ เดิมติดรถเลย นะครับ ถุงป้ายแดงอยู่เลย รถสวยมากนะครับคันนี้ ซอกเดิม เหมือนรถใหม่ป้ายแดงครับ ไม่หนีกัน นะครับ เพียงแค่ผ่านการใช้งานมาบอดี้สวย รถบอดี้บางทั้งคันนะรถไม่เคยเก็บสีนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดู ซอกเป็นซอกเดิมๆนะครับ ซอกเดิม ตะเข็บเดิมๆนะครับ ซอกใต้คนขับเดิมๆนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุมาก่อน ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ฝาโปร่งแท้ ฝาโปร่งแท้นะครับนี้ ปิดให้สนิท ล้อเป็นขอบ 17 นะครับ DMC ล้อ Fortuner ซองด้านขวาเดิมๆนะครับ รถไม่มีชนนี่ตะเข็บเดิมๆน็อตไม่ขยับนะครับ ภายในสวยมากเดิมๆ กิ๊บๆนะครับรถ สภาพดีคันนี้ ผมเปิดดูเครื่อง เดี๋ยวเปิดให้ดูเครื่องนะครับ นี่ครับเครื่อง แห้งเดิมนะครับเพจ รถสวย ไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องเกียร์ไม่มีเยิ้ม ไอไม่มีพ่น รถสมบูรณ์มากครับคันนี้ เพจสติกเกอร์ยังครบๆนะครับ รถไม่เคยทำสี สีเดิมสติกเกอร์เดิมๆนะครับนี่เห็นนะ ครบทุกจุดนะครับ ภายในไม่มีอะไรมากครับคันนี้ สำหรับคนสายปั้นจะไปใช้งานขนของ หรือทำอะไรได้หมดนะครับค่า ภายในสะอาดนะครับ คอนโซลสวย นี่นะครับ ดูด้านท้ายดูด้านซ้ายกัน ประตูเป็นประตูดูดนะครับ เป็นประตูดูด บอดี้สวยนะครับสวยทั้งคันเลยมีรอยเล็กๆน้อยๆนะฮะ แต่รถได้เดิมนะครับได้สีเดิม ช่วงล่างดีมากคันนี้เป็น ใส่กันโคลงหมดแล้วนะครับ แหนบจากศาลายานะครับ ซอก เดิมหมดนะครับตะเข็บเดิม ท้ายเดิมนี่นะตะเข็บรอยต่อนะครับเดิมทุกจุด นี่นะครับ เดิมทุกจุด นี่ ด้านขวา นะครับ ฝาท้าย เดิมไม่เคยทำสีมีบุบบ้างนะครับเดี๋ยวดึงออกได้ นี่นะ ด้านขวาสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแหนบ แหนบนี่เป็นของค่ายสารยานะครับ ช่วงล่างแห้งมาก ช่วงล่างแห้งมากนะครับ เดี๋ยวไปดู ด้านหน้าดูเกียร์ นะครับ ลุยกันหน่อยวันนี้ ด้านหน้านี่จะเป็นโช้คกันโคลงนะครับเข้าโค้งสาดโค้งได้เลยนะครับ จะเป็นโช้ค4ต้น นะครับข้างหน้ามีกันโคลงหน้ามาแล้ว เนี่ยเห็นไหมครับ มีกันโคลงหน้ามาแล้วนะครับ คันนี้นะครับปี 2012 เจ้าของมือเดียวนะครับ book service ครบนะครับเป็นไมล์แท้ 100% นะครับ เป็นไมล์แท้ 100% นะครับ คันนี้ผมเปิดไว้ราคาที่ 535,000 บาทนะครับ body เดิมๆอย่างนี้หายากนะครับรถทุกวันนี้ นะครับ 535,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อที่เจรถตู้ลพบุรีนะครับช่องทาง YouTube นะครับหรือจะเป็น ID Line เบอร์โทร ID Line 0965950190 นะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ 0965950190 นะครับช่องทาง Facebook ชื่อเจบ้านรถตู้ม่องค่อมนะครับสนใจทักแชทเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับทุกช่องทาง นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะฮะรถสวยรถดีต้องเจรถตู้ลพบุรีนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ